ดีกว่านะครับ
อืมอ่ะเรื่องของ Galaxy Note เจ็ด คือหลังจากที่เปิดตัวมาช่วงต้นเดือนสิงหาคมก็ประกาศว่าจะวางขาย แต่ว่าก็ติดโรคเลื่อน
ใช่ คือความร้อนแรงของมันนี่ร้อนแรงมากขึ้นเรื่อยๆตามดีกรี
แรงทะลุเครื่อง <laughs> เรียกว่าอย่างนั้นดีกว่า คือตอนแรกเปิดตัวมาเขาก็มีการบอกว่าวันที่ เก้า เดือน เก้า นะ
อืม
อาจจะเอามาวางขายในไทยแน่นอน หลายๆคนก็เฝ้ารอกันมาแบบโอ้ยเก็บตรงเก็บตังค์เราก็มีการรีวิวอะไรกันเรียบร้อย ปรากฏว่าพอต่างประเทศเนี่ยเครื่องเริ่มออกไป หลายๆคนเริ่มเกิดเคสขึ้นมา
ยังยังยังคือ
อืม
ประเทศก็วางขายก่อนใช่ไหมเสร็จแล้วบ้านเราก็รอเหมือนกัน
อ่าใช่ บ้านเรารออยู่
แต่ปรากฏว่าเหมือนกับมีการแจ้งว่าผลิตไม่ทันของไม่พอบางประเทศสั่งเพิ่มทำให้การวางจำหน่ายของ Note เจ็ดในไทยแล้วการรับส่งมอบรอบแรกเนี่ยต้องเลื่อนไป
เลื่อนออก ใช่ค่ะ แล้วก็มีการให้เหตุผลด้วยว่ามีอยากมีการทดสอบเครื่องเพิ่มเติมณตอนแรกเหตุผลที่เขาให้เป็นแบบนี้
นะ อืมอืมอืม
เราก็เฮ้ยสงสัยแบบตอนออกมามันต้องดีมากแน่เลยเพราะมีการทดสอบหลายรอบมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อื ม
ปรากฏเป็นไงคะพี่พัด
อ๋อไม่ใช่ อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งไง
อืม
<laughs> คือไอ้ระหว่างนี้แหละที่มันพอมีการเลื่อนรอบแรกไปเนี่ยปรากฏว่าไอ้ช่วงนั้นที่ต่างประเทศเริ่มขายไปแล้ว
ค่ะ อ่า
หนึ่งสองสัปดาห์ผ่านไปเกาหลีขายเป็นที่แรกก็เริ่มมีรายงานเรื่องของเอ่อแบตเตอรี่ของ Note เจ็ดเนี่ย
อืม
คือเครื่องมันร้อนระเบิดไหม้ลุกปูปับปูปับออกมาเรียบร้อยนะครับ
ปุ้ง ใช่นะคะ
ก็มีมาเรื่อยหนึ่งเคสสองเคสสามเคสสี่เคส
จนถึง
เจ็ดเคสในเกาหลี
ตอนรับ Galaxy Note เจ็ด
ใช่ครบเจ็ดพอดีเลย
เออ
เย้
เลขเจ็ดเป็นเลขอาถรรพ์จริงๆด้วยเห็นไหม ฉันบอกแล้ว
นั่นเลยเป็นเรื่องที่ต่อมาครับก็คือพอคราวนี้มีปัญหาเรื่องระเบิดไฟไหม้กันพอสมควรเนี่ยเกาหลีก็แล้วอเมริกาก็มีอีกพอสมควรเลยโอ้รวมกันเยอะแยะมากมาย
เออ อืม มี ใช่
ทำให้ก่อนวันที่โน้ตเจ็ดจะวางจำหน่ายในไทย
บ้านเราอ่า
ก็วันนั้นเลยมีประกาศออกมาขอเลื่อนใช่คือพรุ่งนี้จะ
เย็นเย็นวันก่อนหน้านั้น อืม พรุ่งนี้จะส่งแล้ววันนี้บอกว่า
ส่งแล้วอะเครื่องมาถึงตัวแทนจำหน่ายเตรียม
เออ
ส่งของแล้วที่จองๆกันไว้อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าวันนี้บอกว่า เฮ้ย ขอเก็บของคืนก่อน
ใช่คือขอเก็บคืนเลย
ขอคืนได้หรือเปล่า
นะครับคือแบบขอคืนได้หมดเลยแล้วก็ยังไม่แจ้งด้วยว่าจะ
เป็นเพราะอะไรยังไงนะคะ
ขายเมื่อไหร่นะครับ
แต่ว่าตอนนั้นเขามีมาตรการเออ
แต่มันก็มีเรียกว่ามีการทดแทน
เยียวยาเหมือนกันนะคะ ก็คือสำหรับใครที่รู้สึกว่า
อืม
เฮ้ย ไม่รอละ นี่มันอะไร จะมาเลื่อนฉันได้ยังไง เขาก็คืนเงิน
ก็เอาคืนตามเลย
แต่ถ้าเกิดใครบอกว่า เฮ้ย รอยังไงเราก็รอเขาก็จะมีของแถมเพิ่มเติมให้ส่วนลดเพิ่มด้วย
อยากรออยู่นะ ใช่ก็มีส่วนลดเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้ไปเนาะนั่นแหละ
นะคะ
นั่นทำให้โน้ตเจ็ดตอนนี้ยังไม่วางจำหน่ายในบ้านเราเลยเลื่อนอยู่นะฮะ
ใช่นะคะ แล้วก็จริงๆมันก็หลายๆคนก็เริ่มแบบ เฮ้ย พอมันเกิดเหตุระบงระเบิดอะไรเงี้ย ทางซัมซุงเขาก็เริ่มมีการออกมาบอกนะคะ ว่าเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นเนี่ย
อืม
มันเกิดขึ้นเพราะอะไร
ใช่นะครับก็เริ่มมีเรื่องของการ
นะ
เอ่อเรียกว่าพอมีเคสมาขึ้นเรื่อยๆ
ชี้แจง อืม
ก็เริ่มมีการไปรวบรวมว่าทั้งหมดมีเกิดมากี่เคสแล้วซัมซุงก็แจ้งว่าพอสะสมรวมมาแล้วเนี่ยมันมีทั้งหมด
ค่ะ
สามสิบห้า เคสด้วยกัน
ค่ะ
ที่มีการแบบไฟไหม้ระเบิดขึ้นมานะครับ
อืม
เอ้ยไม่ใช่ดิ บางส่วนก็มีเรื่องของนี่แหละ
อ่า
ระเบิดผสมเป็นเรื่องของความร้อนที่มีการแจ้งเข้ามา
ค่ะก็คือมีเรื่องของความผิดปกตินั่นแหละ
ใช่
ทีนี้ ซัมซุงเขาก็บอกว่าไปหาสาเหตุมาแล้วเนี่ยเป็นจากความผิดพลาดในกระบวนการการผลิตตัวแบตเตอรี่
อืม
มันความเงาเป็นขั้วบวกขั้วลบนะ
ใช่ประมาณเหมือนกับว่าขั้วเอโนดกับแคโทดมันไม่ควรจะมาอยู่ชิดกันเกินไปหรืออะไรประมาณนี้นะครับจนแบบว่าพอมันชิดกันเกินไปแบตจุเข้าไปมากความร้อนถึงระดับหนึ่งไม่มีการตัดไฟ
เออมันมาพบกัน อ่า บูม
ก็เกิดความร้อนขึ้นมาจุดเป็นประกายขึ้นมา
แกเป็นโกโก้ครันช์
นะครับ
เออ นะ เอ้ย จริงๆเราเคยทำนะ
ทำอะไรเหรอ
ต่อไฟที่บ้านผิด <laughs> เอามาเป็นอย่างนี้เลย
อ๋ออันนะเออ
เออนะคะ ก็ ก็เลยเป็นสาเหตุนั้น แต่ทางเนี้ย เอ่อ ทางซัมซุงเขาก็มีการเรียกคืน ขอเก็บเครื่องคืนสำหรับคนที่ได้เครื่องไปแล้วอะนะ
ใช่อันนี้คือบ้านบ้านเราก็โอเคไปแล้ว เพราะว่า
เพราะบ้านเรายังไม่ได้ขาย
อ่าไม่ไม่ขาย มีหลุดมานิดหน่อยแต่ว่าก็มีการเรียกคืนแล้วนะครับแต่ว่าในต่างประเทศที่วางจำหน่ายประเทศอเมริกาเกาหลีอะไรพวกเนี้ย
อ่ะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ อืม ค่ะ
เขาก็พยายามจะเฮ้ยเรียกคืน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 นะครับหรือว่าฮ่องกงเองอะไรก็ตามเนี่ยจนอย่างเช่นในโซนของฝั่งฮ่องกงเองเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็มีการเปิดเว็บไซต์ขึ้นมาให้คุณกรอกอีมี่ถ้าคุณซื้อเครื่องมาแล้วให้ตรวจสอบก่อน
คือถ้าไม่มั่นใจอะไรเงี้ยว่าเออเพราะเขาบอกว่าจริงๆมันมีอีมี่
ใช่ใช่ ในล็อตที่ไม่ไม่มีปัญหาเรื่องของแบตเตอรี่นั่นแหละอยู่นะครับซึ่ง
ที่แยกกันล็อตเออ ใช่นะคะ ก็ไปดู
ไอ้กลุ่มเนี้ยก็จะมีคนฮ่องกงเองไปตรวจสอบด้วย <laughs> แล้วก็มีบ้านเราด้วย เพราะว่าเครื่องหิ้วฮ่องกงเข้ามาขายในบ้านเราแล้วนะตอนนั้นนะ
เออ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 ใช่ใช่
เออใช่เพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบกันทุกคนนะครับ
เออ
ขอให้บอกว่าต้องตรวจสอบกันทุกคนเลย
ค่ะ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเครื่องของคุณเนี่ยถูกเรียกคืน ก็แนะนำให้รีบคืนเขาไปเถอะค่ะ เพราะว่าคุณก็จะได้เครื่องใหม่อยู่ดี อย่าเก็บเครื่องที่มีความเสี่ยงเอาไว้เลย
ใช่นะครับ ซึ่งปัญหาที่เกิดตามมาจากหลังที่ซัมซุงประกาศออกมาแล้วเนี่ยว่าจะขอเรียกคืนเรียกเครื่องคืนเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ไปเนี่ย
อืม อืม
ก็คือบางคนไม่ได้รับสาร บางคนไม่ทราบว่ามีการเรียกเครื่องคืน
หรือบางคนได้รับสารแต่ไม่คิดว่าเครื่องฉันจะระเบิด
ทำ เออคงไม่เป็นไรหรอกมั้งมันก็แค่บางส่วนไงไม่กี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเครื่องนี้ไม่โดน อืม
พอเกิดมันก็เลยมีกรณีตามมาต่อจากนั้นอีกเช่น ก็ตอนนี้ก็มีเคสที่แบบระบงระเบิดกันอยู่เรื่อยๆ
ใช่ค่ะ งานนี้ก็เลยต้องดูว่าเฮ้ยผู้บริโภคก็คืออาจจะเป็นที่ความล่าช้าในการกระจายข่าวสารหรือเปล่าทำให้ผู้บริโภคบางส่วนไม่รู้
อืม
แต่อีกส่วนหนึ่งที่รู้แล้วยังไม่คืนเนี่ยก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่
ใช่ก็คือเหมือนกับว่ามันก็จะมีเคสแบบนี้ตามออกมาเรื่อยๆนะก็ต้องระวังกันนิดนึงคือยังไงก็ถ้าเกิดว่าคุณไปได้เครื่องแบบนี้มาหรือว่า
เนาะยังไงดีล่ะ ค่ะ
แบบมันก็ต้องติดต่อขอคืนขอเปลี่ยน
ซึ่งเรื่องนี้ร้อนแรงไปจนถึงองค์กรระหว่างชาติหลาย ๆ องค์กรเลยนะ อย่างองค์กรที่คุ้มครองสิทธิเรื่องของผู้บริโภคที่อเมริกาก็ออกมาบอกเองว่าใครที่มีเครื่องรุ่นนี้อยู่
อืม อ่าฮะ
อย่าใช้นะ คืนเขาไป
ชัตดาวน์ปิดเลยแล้วก็เอาไปเปลี่ยนเอาไปคืน
หรือองค์กรการบินก็บอกว่าเฮ้ยเครื่องรุ่นนี้ไม่ได้นะ ห้ามเอาไปเปิดใช้บนเครื่องบินไม่ได้ห้ามชงห้ามใช้บนเครื่องบินไม่เอา
อ่าถูกต้องครับ ด้วยมาตรการตอนนี้คือทาง เอฟ เอ เอ แล้วก็ อี เอส เอ เนี่ย
ค่ะ
เขาออกมาบอกว่า ถ้าคุณใช้ Galaxy Note เจ็ด
อืม
คุณเอาขึ้นเครื่องได้นะแต่คุณต้องปิด
แต่
ห้ามชาร์จแบต
อ่ะ
ห้ามเปิดใช้งานประมาณนี้เลยนะครับส่วนถ้าเกิดเฮ้ยเอาขึ้นเครื่องแล้วเปิดไม่ใช่ไม่ได้
ค่ะ อืม
โหลดใต้เครื่องได้หรือเปล่า อันนี้โหลดไม่ได้นะครับ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยเขาห้ามโหลดใต้เครื่องมาอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
ไม่ว่าคุณจะใช้สมาร์ทโฟน กล้องโทรศัพท์
อืม
กล้องโทรศัพท์อะไรกล้องถ่ายรูป
กล้องโทรศัพท์
<laughs> กล้องถ่ายรูปเนี่ยคือ ผมแค่เอากล้องลงโหลดใต้เครื่อง มีแบตเตอรี่ก้อนไม่กี่ร้อยมิลลิแอมป์อ่ะ
อืม เล็กๆ ไม่ได้
โดนเรียกเลย มานี่คุณแกะแบตออกเอาขึ้นไปบนเครื่องเดี๋ยวนี้
มานี่คุณแก่
คุณแกะแบตออกเอาแล้วก็เอาแบตขึ้นไปกล้องเอาไว้ในกระเป๋าโหลดใต้เครื่องได้แต่แบตต้องเอาออก
อ๋อ อ๋อ โอเค แต่แบตต้องเอาขึ้นไป ไว้ในเครื่องกับตัวเอง
เออ ใช่ คือในประเทศอาจจะไม่ไม่แบบ strict ตรงนี้มากนัก แต่ว่าถ้าบินต่างประเทศเมื่อไหร่เนี่ยห้ามมีแบตเตอรี่ลิเธียมไม่ว่าอะไรก็ตามเล็กใหญ่แค่ไหนก็ตามอยู่ในสัมภาระโหลดใต้เครื่อง
ค่ะ เพราะอาจจะเป็นอันตรายได้นะคะ ก็คือถือว่าต้องรับผิดชอบชีวิตผู้โดยสารร่วมกันแหละ แต่ทีนี้ต้องบอกอย่างนี้ว่ามันแรงตรงที่ว่ามีชื่อ
ใช่
Galaxy Note เจ็ด อยู่ในประกาศเลย
ถูกนะครับ แล้วก็พอมีการประกาศออกมาทั้ง เอฟ เอ เอ แล้วก็ อี เอ เอส เอ เนี่ยทำให้ทุกสายการบินที่แน่นอนว่าต้องมีมันต้องก็ต้องประกาศตามมาตรฐานเขาตามกฎเดียวกันนั่นแหละ
มันต้องใช้กฎเดียวกันน่ะ เออ
ก็จะประกาศออกมาเต็มเลยการบินไทยนกแอร์ทุกสายการบินนั่นแหละก็ประกาศเลยว่า
ค่ะ
ถ้าคุณใช้โน้ตเจ็ดก็ให้ปิดเครื่องนะครับห้ามเอาขึ้นเฮ้ยห้ามเอาห้ามมาเปิดใช้งานห้ามชาร์จบนเครื่องอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็เลยกลายเป็นประเด็นร้อนแรงไง ซึ่งจริงๆ ถ้าถามว่าก่อนหน้านี้มันก็เคยมีประเด็นที่ อ่ะ บาง บางรุ่นก็ถูกเรียกคืน แต่ก็น้อยมากใช่ไหมคะ
อืมอืมอืมใช่ใช่
วงการสมาร์ทโฟนค่อนข้างจะมีน้อย แต่งานนี้มันจิ้มชื่อรุ่น เลยก่อความเสียหายหลายร้อยล้านกับซัมซุงไปเลยทีเดียว
ถูก ใช่ก็คือตอนนี้เนี่ยถ้าใครขึ้นเครื่องบินตอนนี้ไม่ต้องตกใจนะครับถ้าเกิดว่าทุกๆ flight เนี่ยแอร์จะประกาศ <laughs> เพราะตอนนี้คนที่แบบขึ้นเครื่องไปภูเก็ตขึ้นเครื่องไปนิวซีแลนด์ก็ขึ้นเครื่องไปออสเตรเลียก็เจอประกาศกันหมดแล้วบอกว่า
อืม นะคะ
ถ้าคุณมีโน้ตเจ็ดให้แจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ที่งงอีกอย่างหนึ่งคือพอเขาเปลี่ยนล็อตใหม่ ซึ่งเขาบอกว่าล็อตใหม่เนี่ยจะเป็นล็อตที่ผลิตใหม่ทั้งหมด ล็อตที่ขายในบ้านเราก็เป็นล็อตใหม่เหมือนกันเนี่ยนะ
อืม
พอไปเปลี่ยนแล้วเนี่ย มันจะมีความแตกต่างยังไงกับโน้ตเจ็ดรุ่นเดิม
เอาง่ายๆตอนนี้อ่ะนะ
ที่ที่จะสังเกตได้อะหมายถึงว่าเวลาเราจะเอาขึ้นเครื่องอย่างเงี้ย
ได้
แล้วเราจะแบบไป airplane mode บนเครื่อง แอร์จะตกใจไหม แอร์จะรู้ได้ไงว่านี่เป็นโน้ตเจ็ดรุ่นใหม่แล้ว
ถูกเอางี้ตอนนี้คือมีบางสายการบินหรือบางที่ด้วยซ้ำบอกว่าถ้าใช้ซัมคือประกาศรวบเลยใช้ซัมซุงให้ปิด
เดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่
มีมีคือแบบ
มันไม่เกี่ยว
เฮ้ยมันอันนี้มันดูแบบดูเดือดเกินไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะนะครับ
โหดลายไปอ่ะดูเหมารวมอ่ะดูเหยียด
ใช่นะครับ
ดูเหยียดแบรนด์อ่ะ อะไรอ่ะ
เออนะอันนี้ก็แบบ
เออ
คือมันก็ดูพูดยากมันก็พูดยากอ่ะ
คือเขาก็กลัวเรื่องของความปลอดภัย
เขาอาจจะไม่รู้จักว่าอะไรคือโน้ตเจ็ดโน้ตห้า
อ่า
บางทีบอกบอกกูเป็นโน้ตหกได้ปะ
หืม
เขาก็ไม่รู้เหมือนกันอ๋อโน้ตหกไม่ใช่โน้ตเจ็ดโอเคค่ะโน้ตหกไม่มีเปล่าวะ
ไม่มี คิดได้ยังไง เออนะ
นั่นแหละ
ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่มา แต่ว่า หลังจากที่มันเกิดเหตุเนี่ยก็มีข่าวเหมือนช่วยกันทับถมยังไงก็ไม่รู้เนาะ
เออนะครับ
ซึ่งหลายๆข่าวเนี่ยก็เป็นข่าวแบบจริงบังไม่จริงบังใส่ร้ายบังอะไรก็ไม่รู้
เออรู้สึกแบบบางทีก็เหมือนกับว่าอ๋อ ไม่รู้จริงไม่จริงเราไม่มีหลักฐานขนาดนั้นไงอย่างเช่นมีกรณีที่แบบว่ามีเด็ก
อ่า อืม
เด็กหกขวบที่บอกว่าโอ้โหซัมซุงไหม้คามือเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเด็กได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งรายงานตอนแรกมาว่าเป็นโน้ตเจ็ดนะ
อ่าใช่ใช่
ใช่เหมือนกับว่าเขาบอกว่าทาง เอ็น บี ซี ก็ไปสัมภาษณ์เลยว่ามันคือโน้ตเจ็ดใช่ไหมวันแรกครอบครัวบอกเลยว่าเป็นโน้ตเจ็ดโน้ตเจ็ดแต่พอวันถัดมานี่แหละ ไปเห็นสภาพเครื่องจริงจังปรากฏว่าอ๋อไม่ใช่โน้ตเจ็ดหรอกมันคือ Galaxy Core Prime
เออ
เดี๋ยวแล้วตอนแรกอะ
คือ คือกลายเป็นว่าตอนนี้เกิดอะไรระเบิดไม่ว่าจะเป็นมือถืออะไรหรือแม้ว่าจะไม่ใช่มือถือก็ตามนะพอระเบิดปุ๊บโน้ตเจ็ดเลย
อ่าก็คือ Samsung Note เจ็ด
เออ
Note เจ็ดนี่แหละเออ
เออคือโดนโทษก่อนเลยอ่ะ
อ่านะครับเพราะว่าเป็นปัญหากันออกไปเพราะว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาของการลุกไหม้ของ
เออนะคะ
Note เจ็ดเนี่ยตอนแรกเขาคาดประเมินกันว่าเอาแค่ต้องเรียกเครื่องคืนกลับเนี่ยก็
อืม
หนึ่งพัน ล้านเหรียญแล้ว
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยปรากฏว่าไอ้สิ่งทำให้มันแบบยิ่งประสบปัญหามากกว่าเดิมก็คือเรื่องของหุ้นที่ร่วงลงมานี่แหละ ตอนนี้ประมูลค่าความเสียหายออกมาของ Galaxy Note เจ็ดเนี่ย สองพันสามร้อย ล้านเหรียญแหละ
คือถือว่า
เพราะหุ้นมันร่วงปื้ดเลย
เยอะนะมันคือมันส่งผลกับความเชื่อมั่นเพราะอย่างที่เราพูดกันเมื่อกี้ว่าวงการมือถืออ่ะมันไม่ค่อยมีปรากฏการณ์การเรียกเครื่องคืนทั้งๆที่แบบขายไปแล้วบางส่วนอย่างเงี้ย
หนักหนาสาหัสเลยทีเดียว เรียกเครื่องคืนพอมีแต่ไอ้ตัวที่ไม่ได้เรียกคืนหรือว่าคนที่ไม่คืนแล้วมันระเบิดปุ้งปุ้งปังรัวๆเนี่ยไม่มี
อันเนี้ยไม่ไม่เคยมีเออคือถือว่าวงการมือถือมันมีน้อยมากอ่ะ
อันนี้นี่เป็นครั้งแรก อืม
พอมันมีทีนึงก็เลยรู้สึกเหมือนเฮ้ยเป็นเรื่องใหญ่ นะคะก็
ดุเดือดกันเลยทีเดียวนะฮะ
งานนี้ต้องดูว่า Samsung จะมีการเรียกหรือว่า เรียกความเชื่อมั่นแล้วก็กู้วิกฤตศรัทธาตรงนี้ได้ยังไงบ้าง
นั่นนะสิ
นะคะก็แล้วเครื่องในบ้านเราอ่าเมื่อไหร่จะเข้ามาขายล่ะ
อันนี้ก็ยังไม่ทราบนะครับเพียงแต่เท่าที่รู้ตอนนี้คือ อย่างฝั่งของเอ่อกสทช.เนี่ยอยู่ดีก็โผล่มาเลย
ว่า
โผล่มาว่าเราห้ามขาย Galaxy Note เจ็ด
อ่า
ในล็อตแรกที่มีปัญหา นะยังไงนะ
ตอนนี้
คือ
ผมมาตอนนี้
คือ โผล่มาโผล่มาเมื่อวันก่อนนี่เอง
ผมมาตอนนี้ทำไม
คือล็อตแรกเขาเก็บไปหมดแล้วนะ นะนิดนึงคือเขาเก็บไปหมดแล้วแล้วก็โผล่มาบอกว่าห้ามขายล็อตแรกที่มีปัญหา
ไม่คือเขาอาจจะหมายถึงแบบคนที่เป็นแบบไปหิ้วเครื่องมาหรือเปล่าว่าแบบเฮ้ยคุณไปหิ้วเครื่องที่เป็นล็อตแรกมาอะไรอย่างนี้
ไม่แต่หิ้วเครื่องมันก็ไม่เกี่ยวสิเพราะว่าหิ้วเครื่องมันไม่ได้ผ่านซัมซุงไทยเขาจะไม่รู้ไง
ไม่รู้ ไม่คือพยายามหาเหตุผลพยายามหาเหตุผลช่วยกสทชอยู่ช่วยน้องด้วยสิ
เออนะอันนี้แหละนี่คือ
เออ
step แรกแล้ววันต่อมาก็จะมีแบบว่าโอเคทุกเครื่องของซัมซุงที่ผลิตใหม่เนี่ยต้องผ่านกระบวนการตรวจสอบผ่านมอกมาตรฐานอุตสาหกรรมอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ อืม
ซึ่ง ทุกยี่ห้อต้องผ่านอยู่แล้วอ่ะ
ใช่
อันนี้ก็เลยงงไปอีกว่าเอ๊ะมันก็ต้อง
อืม คือข่าวกำลังมาไง
คือเป็นมาตรการของเขาอยู่แล้วไง
คือข่าวมันกำลังมาไง
อ๋อเหมือนกับว่าก็พูดก็พูดไปด้วย
เออก็พูดไปด้วยจะได้เป็นการให้ความรู้กับประชาชนว่าจริงๆทุกยี่ห้อมันต้องทำแบบนี้เออกลัวคน
เหมือนกับว่าเฮ้ยอ๋อ เออพอคนไม่รู้ว่าทำงานแล้วยังไม่ใช่สิ
ไม่จะได้บอกทุกคนว่าเฮ้ยจริงๆมีมาตรฐานนะกสทชเขามีการตรวจสอบแบบนั้นแบบนี้อยู่แล
เออเรามีการตรวจสอบก่อนนะค้รับ
วเออ
พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าต่อไปนี้ถ้าระเบิดแปลว่าตรวจสอบไม่ดีหรือยังไง
แปลว่าตรวจสอบแล้วแต่ฮะ
ฮะ อ่ะนะครับก็
นะแต่ก็วางใจได้นะคะที่เข้ามาขายในบ้านเราเป็นล็อตที่ผลิตใหม่ทั้งหมด
อืม อันนี้คือตรง confirm มานะ
ซัมซุงเฟิร์นไม่ระเบิด
แต่ว่าอันนี้คือเหมือนกับเขาพยายามเร่งกันอยู่ว่าพยายามจะให้ล็อตแรกเนี่ยของคนที่จองเนี่ยเข้ามาทันในช่วงปลายเดือนหรือว่าต้นเดือนตุลานี่แหละคือช่วง
ค่ะ
Mobile Expo นั่นแหละ
แต่มันเป็น bad timing มากเลยนะมาแบบเกิดเหตุตอน iPhone เปิดตัว
แต่ iPhone ก็กว่าจะขายบ้านเราก็อีกสักพักหนึ่งอ่ะ
ช่วงนั้นอะ ใช่แต่หมายถึงแบบที่เมืองนอกไง
อ๋อใช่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 
เออมันก็อาจจะเป็นแบบเออหลายๆคนบางคนถึงขั้นบอกว่าแบบเฮ้ยอย่างนี้คือเราไม่เชื่อใจแบรนด์นี้แล้วอะเราไม่ซื้อแบรนด์นี้แล้วอะก็มีนะ
อืมอันนี้ก็ไม่แปลก
เออก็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 เป็นเรื่องที่ยากนะคะที่ต้องทำใจ
ใช่คือต้องขึ้นอยู่กับว่าซัมซุงเนี่ยจะ
จะมามามาตรการแบบไหนอะ
จะกู้วิกฤตได้ยังไงทั้งที่ปีนี้
อืม
ทำดีมาตลอดตั้งแต่ตัว เอส เจ็ด หรือ เอส เจ็ด เอ็ด นะคือแบบโอเคมาเลย
เนี่ยแหละค่ะที่เขาบอกว่าคนดีทำดีมาทั้งชีวิตอะทำผิดครั้งเดียวก็โดนคนด่า
อันนี้เข้าตัวเองหรือเปล่าครับไม่ได้เกี่ยวกับตัวเองหรือเปล่า
แย่จริง ไม่มี
พูดถึงซัมซุงอยู่นะ
อ่ะตามนั้นค่ะสรุปก็คือรอดูกันต่อไปนะคะว่าในบ้านเราจะวางขายวันไหนหนึ่ง สองคือ Samsung หลังจากนี้จะไปในทิศทางยังไงด้วยนะคะ
อืม